คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการนัดหมายการประชุมออนไลน์นะครับล่วงหน้าครับก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Schedule นะครับตรงนี้นะครับคลิกหนึ่งครั้ง ตรงนี้นะครับเป็น topic ที่เราต้องการจะประชุมเช่น เป็นชื่อการนิเทศออนไลน์ครั้งที่หนึ่งนะครับจะเริ่มสตาร์ทเมื่อไหร่ครับ นี่นะครับมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะครับเราก็อาจจะเลือกเป็นวันพรุ่งนี้นะครับเวลาเท่านี้นะครับ จะใช้เวลาเท่าไหร่ครับสามสิบนาทีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น Meeting ไอ ดี ครับก็ตั้งให้เป็นอัตโนมัตินะครับ Security ตรงนี้เราสามารถตั้งเองได้นะครับถ้าเราอยากจะตั้งเป็นรหัสผ่านของเรานะครับตรงนี้เอาไว้ค่าเดิมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลง Calendar นี่หมายความว่ามันจะไปแชร์ที่ไหนนะครับตรงนี้ก็ตั้งค่าเป็น Google Calendar ไว้ก่อนนะครับ Advanced ตรงนี้นะครับก็ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับปกตินะครับ Save ครับ เมื่อเรา save ปั๊บนะครับมันจะทำการ เปิด Google ขึ้นมาครับเพื่อไปบันทึกไว้ใน Calendar นะครับเราก็เลือกปฏิทินนะครับ Allow นะครับพอเราเลือก Google Account นะครับมันก็จะทำการสร้างใน Calendar ให้เรานะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับมันก็จะแจ้งว่าตรงนี้เรามีประชุมอะไรนะครับเราก็ทำการบันทึกนะครับ เพียงเท่านี้ครับมันก็อยู่ในปฏิทินของเราครับมันอยู่ตรงนี้ครับนี่นะฮะนี่เลยครับพอถึงเวลาปั๊บมันก็จะแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือของเราทันทีนะครับ โอเคนะครับตรงนี้ผ่านนะครับ ถ้าเราจะ กลับมาดูนะครับตรงนี้นะครับ Schedule มีอะไรบ้างนะครับมาดูตรงนี้ครับ Meeting นะครับ ตรงนี้จะพบว่ามีการนัดหมายการนิเทศออนไลน์นะครับวันที่ เก้านะครับพฤษภานะครับเวลา สิบแปดถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ เห็นไหมฮะตรงนี้ปั๊บเราก็สามารถที่จะสตาร์ทได้เลยนะครับตามวันเวลาที่เรานัดหมายนะครับ ถ้าเราต้องการจะ copy invitation นะครับก็ copy ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ส่งต่อนะครับหรือเราต้องการจะแก้ไขครับตรงนี้นะครับแก้ไขได้นะครับหรือจะลบนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ลองทำการนัดหมายประชุมออนไลน์ดูนะครับไม่ยากครับ